บอกต้องพังมันให้ได้ นี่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  เอ๊ะทำไมต้นไม้นี่มันไม่ล้มสักทีวะ ทำไมมันไม่หนีเราวะ นี่เนี่ยชนเลยโอ้โห โอ้ยโอ้ยสะบัดหลังสะบัดหลัง มันจับหลังเราได้ไงวะ อุ้ยเห็นของกินแล้วไม่สนใจครับ สนใจต้นไม้ต้นนี้มากนี่ ครับคิดว่าเป็น FC ท่านแรกแล้ว เราจะเตะแบบนี้เลย เม็ดแรกต้องโดนแบบนี้เม็ดแรก ไปแล้วนะครับ นี่เราทำอะไรกัน เดี๋ยวมดแดงกัดมันก็ไปหรอก เดี๋ยวเจอมดแดงกัดนะ ขี้ดื้อนี่ กินหญ้าไปนี่ โอ้ได้ละได้ละได้ทีละ กำลังติด ชนละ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  ให้เบิ่งความพยายามมันลุง มันจะไปได้ไหม มีความพยายามนะ มีความพยายามเอาตัว มีความพยายามเอาตัวดันนะ หมุนอุ้ยปุ้ยครับ ดัน
ไป
ของขึ้นละ ตีละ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 อุ้ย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  ของขึ้นสู้พ่อสู้พ่อ น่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 ไม่พอใจอีก เนี่ยนะโอ้โอ้โอ้หายหาย
มันเชื่อแต่พ่อผมเล่น
โอ้คุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะ ขวดในพ่อนุ่น เข้าป่าเลย พังไปเลยนุ่น อุ้ยเห็นได้ดัก อุ้ย อุ้ย หาย หาย หายไปเตะต้นไม้นุ่นอู้นู่นนู่นนู่นเห็นแต่ขานุ่น นู่นอู้ อู้อะไรนู่นอู้ อู้นู่นอู้หมุนหมุน เละ ให้ละมัน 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 นู่นนู่นโอ้โอ้ขวดในพ่อนู่นนู่น นู่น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  อาละวาดอยู่ในป่านู่นขวดในพ่อนั่น เอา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  วาย วายตัวอะไรนี่ เอามาแล้ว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 โอ้โจนอนเลยแมปเรียบร้อยครับ ดาวพังป่าแล้ววันนี้ เฮ้ย ปวดเดี๋ยวพ่อแล้ว ตามมาไล่ตีผม นี่ นี่ ทับเลย ทับเลย
ดาวดาว ไปเฮ้ย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว จับโซ่แม่ได้ ผูกแม่ผมใช่ไหมหนีเอาหนีเอาหนีลูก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 
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
บาดครับ
โอ้ย
โอ้ยว่าพูดเราไปสร้างตัวนี้ไหมดาว
นี่นี่ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้สุดยอดสร้างเถอะ มึงว่าจะผูกแม่อีก
เดี๋ยว ผมเอาแซ่ไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะวิ่งหลุดเกิดมาหาผม
โอ้แม่กับพ่อแม่ไปเฮ้ย มาดาว
ดู ดูไปแล้วไปแล้ว ไล่ก่อนไล่ก่อนไล่กันนี่ไล่กันเข้าป่าเลย นี่ดูความดื้ออุ้ยออกไม่ได้ติดดากครับ อุ้ยถอยถอยขึ้นหน่อยตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ ไปแล้วไปแล้วดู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  นี่ ไปแล้วไปแล้วไปหาแม่ก่อน อุ้ยอุ้ย หนัก หนักไขมันครับหนักไขมัน อุ้ยแม่หายแม่หาย
เฮ้ย ไป ไปใส่อีก
ไม่พอใจพ่อแล้ว เครียดเครียดเครียดนี่เครียดแล้วนี่ครับโอ้เครียดแล้วเครียดแล้วนี่เครียดแล้วนี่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 เครียดแล้วเครียดแล้ว
บ่ต้องเลย ถึกตีแท้ๆมาเดือดขึ้นมันบ้าหน้าเขา
เครียดแล้วนะนี่ ไม่ไหวแล้วนะ เรากำลังดีดครับวันนี้โอ้จูเตะดากเตะซ้ายเตะขวาเตะหน้าเตะหลัง นี่เตะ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  อันนี้คือดีดอยู่นะฮะสักพักก็ หมดแรงนอน เอาละครับ เอาแล้วเอาแล้วป่านี่ดาวจะพัง เอาแล้ว
ตี
ไม่กลัวไม่กลัวนี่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 ไม่พอใจไม่พอใจ เฮ้ย
เอาเสือเสือเสือ
เฮ้ย เฮ้ยห่วยห่วยห่วยโอเคนี่ไหม
เขาจะเตือน เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาใหม่ครับลูกจะเอาไม้มาให้ข่อยบ้านหน่อยไหม
โอ้ มันจะเตือนใส่เจ้าของกันล่ะ
นี่นะครับ นี่ต้องเอาไม้ไว้
เด็กน้อยมันเล่นตัวที่แสดงเนี่ยเล่นไปเล่นมาเล่นตัวที่แสดง
เล่นไปเล่นมาเล่นคนนะนี่ มาแล้ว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 
อย่าไปอย่าไป โอ้ยพิจารณาแนะนำที
ไม่พอใจครับไม่พอใจพังครับ ลมบะใจลมบะใจนี่ลมบะใจ
โอ้
ไปอีกแล้ว
ย
ลงมาจ้อยลงมาจ้อยเฮ้ยอย่าเตลิดมานะเว้ย เนี่ยอันเนี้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 ยไม่พอใจ เฉียดในพอแล้ว โอ้ยถอยหลังเลยนี่เนี่ย นี่ ดู พ่อดักไว้ครับเฮ้ย ไม่ติดแต่พ่อนะ นี่นะเตะมันต้นไม้เลย นี่ ไม่ไงเห็นไหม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 เห็นดาวไหมนี่เห็นดาวไหมนี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่พันขานี่แน่นี่แน่ จืบจืบโอ้โหเซครับเดี๋ยวไปเตะมาไอ้หนุ่มมัดเมารู้จักไหม ไม่ โอ้ย ใครเม้นแรกนี่ มาโดนดาวเตะซะดีๆ มับมับมับ มับมับ ไปแล้วมับ มับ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  โอ้ย EP ที่2นี่แบบสุดยอดแล้วฮะเตะเดี๋ยว เตะใส่พ่อนี่ อย่านะอย่าเตลิดมานะดาว โอ้ยผมรู้แล้วครับ ใครอยากมาติดตามชีวิตดาวแล้ว มาได้นะครับบ้านดาวครับ เดี๋ยวจะพามาดูดาวปล่อยปลา โอ้โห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  ดื้อมากครับไอ้นี่ สนมากฮะ โจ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 โอ้โห มีปัญหาเฮ้ย มีปัญหากับต้นไม้นี่วะเอาไงดีครับ FC ดาวบอกต้องพังมันให้ได้นี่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  ไอ้ทำไมต้นไม้นี่มันไม่ล้มสักทีวะ ทำไมมันไม่หนีเราวะ นี่เนี่ยชนเลยโอ้โห โอ้ยโอ้ยสะบัดหลังสะบัดหลัง มันจับหลังเราได้ไงวะ อุ้ยเห็นของกินแล้วไม่สนใจครับ สนใจต้นไม้ต้นนี้มากนี่ ครับคิดว่าเป็น FC ท่านแรกแล้ว เราจะเตะแบบนี้เลย เม็ดแรกต้องโดนแบบนี้เม็ดแรก ไปแล้วนะครับ เอาครับโอ้โห พังครับ เป็นการถางทางมาในตัว ตัดต้นไม้ข้างทางมาในตัวนะฮะดาวบอก ผมจะโตไปผมจะเป็นวิศวะโยธานะ ทำถนนให้ FC ทุกคน โอ้ยดัก มันคือกดต้นไม้ได้แล้วนึงนะ สุดยอดดื้อครับ อุ้ยช้างหาย โอ้ อุ้ย